เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต ในดวงชะตาของในชาวราศีธนูนะ ต้องบอกว่าจากคุณที่ รู้สึกว่าอยู่แบบเช้าชามเย็นชาม หรือแบบอยู่เรื่อยๆสบายๆนะ กลับลุกขึ้นมาจะ active จะมา fight เออ มา fight ขึ้น จะรู้สึกแบบต่อสู้ รู้สึกว่าไม่กลัวอะไรนั่นเอง เพราะฉะนั้น ในชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นจะเป็นสัปดาห์ที่คุณแข็งแรงและเป็นอัศวินที่ที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็ง ใครที่เป็นคุณผู้หญิงหรือต้องบริหารงาน หรือแม้กระทั่งอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยแหละ คุณจะมี character ที่รู้สึกดุ รู้สึกมั่นใจ รู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นเลยนะ อาจารย์ต้องบอกว่า เอ่อ ถ้าใครเกิด เกิดในชาวราศีธนู แล้วมี มีแฟนเนี่ย มีแฟนเนี่ยเป็น เป็นผู้ชายเก่งมาก หรือมีแฟนเป็นผู้หญิงเก่งมาก สัปดาห์นี้คุณจะรู้สึกยังไงไม่รู้ รู้สึกแบบ ฉันต้องแบบว่ามีศาสตร์พลัง มีแสงเต็มที่ แล้วฉันต้องขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ คือแบบให้มีพลังมากๆเลยอะ เพราะว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณอยากช่วยคนใกล้ตัวของคุณ หรือช่วยองค์กร หรือช่วย คู่ของคุณเนี่ยให้มัน งานมันออกมาดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นในความตั้งใจในช่วงสัปดาห์นี้นะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีๆ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่เกิดในชาวราศีธนูในช่วงสัปดาห์นี้ อาจารย์ต้องบอกว่าใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ จะมีอาการที่ดีขึ้น แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ออกมา fighting เคลียร์เรื่องของการทำงานมากยิ่งขึ้น แล้วก็ออกมา มาลุยมากยิ่งขึ้นเลย เพราะฉะนั้นในชั่วชั่วโมงนี้ของในชาวธนูต้องบอกว่าเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์แห่งผู้กล้านะคะ อาจารย์ก็ให้ราศีธนูยืนหนึ่งในเรื่องความสำเร็จนี้นะคะ เอาละค่ะ ครบทั้ง สิบสอง ราศีแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าสัปดาห์นี้อาจารย์จะมี กระเป๋านะคะ เป็นสีประจำปีของปีนี้ก็จะมีสีเขียว สี น้ำเงินแล้วก็สีแดงนะคะ ก็ข้างในก็มีหลายช่องมาก สำหรับในการใส่ของ คืออาจารย์กำลังจะบอกว่า ในวันที่สี่ ในวันที่สี่นี้นะคะ วันเสาร์นี้ หรือใครชมคลิปนี้จะเป็น จะเป็น วันที่หกที่เจ็ดแล้วก็คือหลังวันที่สี่จะเป็นการย่างก้าวเข้าสู่ปีกระต่ายทองอย่างเต็มพลังและเพราะฉะนั้นสายมูก็จะไม่พลาดซึ่งการมูให้สุดและฉันต้องมีชีวิตที่ดีต้องท่องไว้ฉันต้องแบบว่าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่ร่ำรวยแล้วก็เก่งนะคะผู้หญิงก็ฉันต้องสวยแล้วก็ต้องรวยมากด้วยเพราะฉะนั้นทุกคนจะไม่ยอมแพ้นะคะต่อโชคชะตาเลยไม่ว่าใครจะบอกว่าปีนี้จะเป็นปีอะไรที่มันไม่ดีแต่ชีวิตฉันต้องดีเพราะฉะนั้น เริ่มต้นจากการเปลี่ยนกระเป๋าในช่วงวันปีใหม่นะคะกระเป๋าของอาจารย์มีแค่สิบใบใครทักเข้ามาอาจารย์จะดูวันเดือนปีเกิดว่าเหมาะสมกับสีอะไรแล้วก็จัดส่งให้นะคะ อาอาจารย์จะใส่หูที่ทำวัดจีนทำการสวดนะคะใน ส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าหัวมังกรตัวมังกรแล้วก็หางมังกรของประเทศไทยนะคะใส่ไปให้นะคะเพื่อไม่ให้ราหูล้วงทรัพย์นั่นเองดีไหมแล้วก็อาจารย์ก็จะ หาพันธบัตรนะคะจากพระแม่ลักษมีนะคะเทพเจ้าแห่งการเงินและความรักนะคะ ที่ลงท้ายเป็นเครื่องหมาย infinity ก็จะคือเลขแปดนั่นเองแล้วก็หรือเลขเก้านะคะใส่ไปให้แล้วอาจารย์จะนำเข้าพิธีบวงสรวงในวันที่สิบสองนี้แล้วก็จัดส่งให้ถึงที่บ้านนะคะทั้งหมดมีแค่สิบใบเท่านั้นนะคะอาจารย์จะทำน้อยมากแล้วก็ใครจะอยากได้จริงๆก็ทักหลังหลังไมค์นะคะทักหลังไมค์ทักหลังบ้านเลยนะคะเพราะมีแค่สิบใบจริงๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกการเข้ามารับชมนะคะ